สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็อัปเดตเรื่องเทคโนโลยี มีเทคโนโลยีแบบไหนบ้างครับที่เราสามารถที่จะใช้งานได้ หรือสามารถที่จะนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะเคย ได้บันทึกนะครับ หรือการใช้เสียงในการพากย์เหมือนตอนนี้ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราสามารถใช้ AI นะครับมาเป็นคนพากย์เสียงให้เราได้ มันมี เขาเรียกว่า AI ตัวใหม่นะครับที่เราสามารถที่จะใช้ข้อความแล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงพูด เป็นเสียงสนทนาได้ จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถที่จะใช้ AI ในการสื่อสารในการพูดหรือในการพากย์เสียงนะครับลองมาติดตามครับว่าเทคโนโลยีแบบนี้ใช้ AI ในการพากย์เสียงนี้ เขาใช้วิธีการแบบไหนนะครับ แล้ว smooth ไหมจะพูดเหมือน Siri หรือเปล่า มีวิธีการในการปรับหรือจูนยังไงได้บ้างนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสะดวกมากขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องบอกท่านว่าอีกหน่อยท่านอาจจะไม่ต้องพากย์เสียงเองแล้วนะครับ ลองให้ AI พากย์เสียงลงเสียงให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวลองติดตามนะครับว่ามีวิธีการแบบไหนและใช้วิธีการแบบไหนนะครับ มาติดตามกันครับ เทคโนโลยีที่เราจะใช้ในการอัดเสียงนะครับ หรือแม้แต่เอาให้ AI ในการพากย์เสียงของเรานะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายเว็บไซต์นะครับที่สามารถทำได้หลากหลายโปรแกรมและหลากหลายแอปครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับก็คือโปรแกรม Canva นะครับเขาได้มีการใช้ partner นะครับเข้ามาในการพากย์เสียงนะครับ เพื่อจะทำให้การ AI ที่เราจะใช้การพากย์เสียงเนี่ยมัน smooth มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มต้นนะครับ ผมจะขออนุญาตที่จะใช้ Gemini นะครับในการที่จะ คิดบทนะครับในการพากย์นะครับ ขออนุญาตที่จะใช้ Gemini เป็นตัวเริ่มต้นนะครับในการที่จะคิดบท เพื่อจะให้ตัวสคริปต์บทเนี่ย เข้าไป พากย์เสียงให้เรานะครับ ผมจะให้เขาพากย์ เสียงเล็กน้อยนะครับ ช่วย คิดนะครับ บทพูด เกี่ยว กับ การเรียน ต่อ ปริญญา โทนะครับเดี๋ยวลองดูซิ เราจะให้ตัว Gemini นะครับหรือตัว AI ตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นคนพากย์เสียงนะครับ เป็นคนเขียนสคริปต์ให้เรานะครับ เราก็คัดลอกออกบางส่วนเนาะครับการเรียนต่อปริญญาโทเปรียบเสมือนการก้าวหน้าในโลกแห่งความรู้สึกในความรู้นะครับที่ลึกซึ้งและเฉพาะเจาะจงอย่างยิ่ง เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเจาะลึกเรื่องความสนใจค้นพบศักยภาพนะครับ พัฒนาตัว เองให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เราใฝ่ฝันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ มาให้ตัว เขาเรียกว่า AI ในการพากย์เสียงนะครับ ไม่รู้ว่า เราจะจัดการหรือเราจะทำได้มากน้อยไปไหนดูนะครับ วิธีการไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เปิดโปรเจกต์มาหนึ่งโปรเจกต์นะครับ อะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ อาจจะ ว่างหน้าว่างๆก็ได้นะครับ มาที่นี่นะครับ มันจะมี เขาเรียกว่า 9 ช่องจุด 9 ช่องตรงนี้นะครับ ก็เพิ่ม เราจะเพิ่มให้คน เข้าไป บทพูดแทนเรานะครับ ก็อาจจะใช้นี่นะครับ AI ตัวนี้นะครับ แต่ชื่อ AI Wu นะครับ ก็เลือกนะครับ เลือกภาษาที่เราจะต้องการ ให้ตัว AI เป็นคนพูดนะครับ เราก็จะเลือกภาษาก่อนนะครับ เลือกภาษา เราภาษาไทยนะครับ ก็อันนี้ก็จะมี ถ้ามีทั้งเสียงผู้หญิงนะครับ แล้วก็เสียงผู้ชายนะครับ เสียงผู้หญิงก็จะเยอะหน่อยนะครับ เสียงผู้ชายก็จะน้อยหน่อยนะครับ เราก็ใช้เสียง ผู้หญิงก็ได้นะครับผมจะ ใช้เสียงกรุณานะครับ แล้วก็เราก็ เรียกว่า ให้เอาสคริปต์นะครับที่เราได้มานะครับวาง นะครับ แล้วก็ create นะครับ create ก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว ไฟล์เสียงนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เราก็จะมาลองฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองฟังนะครับก็อันนี้ผมไม่ใส่ภาพเลยนะครับ
การเรียนต่อปริญญาโท เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่โลกแห่งความรู้ที่ลึกซึ้งและเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น เป็นโอกาสที่เราจะได้เจาะลึกความสนใจ ค้นพบศักยภาพและพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เราใฝ่ฝัน
ก็จะได้ยินเสียงไปนะครับว่า ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะครับ เราสามารถ AI ใช้เสียงในการพากย์หรือในการทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะฟรีนะครับ ฉะนั้นท่านก็อาจจะลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะทำสไลด์หรือการพากย์เสียงเพื่อทำในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับ หรือเอาไปใช้ในการ ต่อยอดในหลายๆอย่างได้นะครับ ก็ลองใช้โปรแกรมนี้ดูครับวิธีการทำงานหรือรูปแบบในการทำงานนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ AI ได้ ต้องบอกว่า เต็มรูปแบบนะครับ ลองใช้ AI พวกนี้ดูครับขอบคุณมากครับท่านได้เห็นนะครับวิธีการทำหรือวิธีการที่ AI ทำได้นะครับ ยุคนี้เราสามารถที่จะใช้ AI ในการพากย์เสียงก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพากย์เสียงเองแล้วนะครับ บางคนกังวลในเรื่องของน้ำเสียง บางคนกังวลในเรื่องของจะพูด ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็หมดความกังวลนี้ได้เลยนะครับ ใช้ AI ในการพากย์เสียงได้นะครับ แล้วก็ใช้ AI ในการ ตัดสคริปต์จะทำให้ยาวสั้นได้ง่ายขึ้นนะครับหรือไปตัดต่อโปรแกรมอีกทีหรือใช้ Canva ในการตัดต่อก็ได้ ผมมองว่านะครับท่านจะได้ใช้เทคโนโลยีพวกนี้นะครับนำไปใช้ในการทำงานนะครับพากย์เสียงในเชิงพาณิชย์ในการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกในการ present ท่านไม่ต้องมานั่ง present พากย์เสียง เองอีกแล้วนะครับ ท่านสามารถจะใช้ AI พวกนี้ในการจัดการก็ได้ ลองติดตามนะครับ แล้วก็ลองอัปเดตนะครับ ผมจะมีเนื้อหาสาระดีๆ อย่างนี้นะครับ เพื่อให้ท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมพูดคุยนะครับแล้วเพื่อจะทำให้ท่านเนี่ย ทันต่อเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ผมดรนำพลม่วงอวยพรนะครับหรืออาจารย์กล้วย วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าผมมีเทคโนโลยี AI หรือมีวิธีการอะไรนะครับ ที่สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ลองติดตามดูนะครับขอบคุณมากครับ